บ้าบอลไทย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปก็ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดถูกใจและสั่นกระดิ่งคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับหากถูกใจคลิปของพี่เป้า ประเด็นร้อนวงการฟุตบอลไทยนะครับก็หลีกหนีไม่พ้นประเด็นของนิโคลัสมิคเคลสันนะครับที่ตอนนี้ ได้หมดสัญญากับ โอ บี โอเดนเซ่นะครับและไม่ไม่มีการต่อสัญญาแต่อย่างใดนะครับซึ่งมีข่าวลือออกมาว่าสองทีมดังจากยุโรปเปิดศึกนอกสนามแย่งตัวนิโก้นะครับนิโคลัสมิเคลสันแบ็กทีมชาติไทยลูกครึ่งนอร์เวย์ที่ตอนนี้กลายเป็นแข้งเนื้อหอมหลังจากหมดสัญญากับ โอ บี โอเดนเซ่นะครับทีมดังในเดนมาร์ก หลังจากตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เจ้าตัวประกาศชัดว่าขอเดินหน้าลุยต่อในเวทียุโรปนะครับไม่ยังอยากที่จะมาเล่นในประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่ามีทีมจากประเทศไทยสนใจหลายทีมต่อหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือ บี จี ปทุม ล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาว่าโรเซนบอก บี เค นะครับทีมแกร่งจากนอร์เวย์กระโดดร่วมวงล่าลายเซนนิโก้นะครับเพิ่มอีกทีมหนึ่งหลังจากที่ฮัมมาบี้ ไอ เอฟ ทีมจากสวีเดนได้ยื่นข้อเสนอไปก่อนหน้านี้แต่เจ้าตัวยังไม่ตัดสินใจย้ายซบทีมใด โรเซนบอกนะครับจบอันดับอันดับสี่ในลีกสูงสุดของนอร์เวย์เมื่อฤดูกาลก่อนและได้สิทธิ์ไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนผลงานล่าสุดก็น่าจับตานะครับแข่งเก้านัดมีสิบแปดแต้มยังรั้งอันดับสองตามหลังจากฝูงแค่สองคะแนนเท่านั้น นะครับด้านฮัมมาบี้รองแชมป์ลีกสวีเดนเมื่อปีก่อนฟอร์มล่าสุดก็ไม่ธรรมดาแข่งไปสิบเอ็ดนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับสี่ไล่ตามจะไล่ตามจ่าฝูงอย่างเมาบี้นะครับอยู่แค่ห้าแต้ม ต้องมาคอยลุ้นกันนะครับว่าเส้นทางต่อไปของนิโก้จะเลือกอยู่ในนอร์เวย์ถิ่นบ้านเกิดหรือจะลุยลีกสวีเดนกับฮัมมาบี้ต้องติดตามกันให้ดีนะครับแล้ว แฟนบอลไทยนะครับคิดว่านิโคลัสมิเคลสัน แบ็กทีมชาติไทยควรเลือกทีมไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ในคลิปนี้ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยนะครับถึงแม้ว่าเป็นข่าวของแข้งต่างชาตินะครับที่ได้มาเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก แชมป์ช้อปปี้คัพแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับและยังลุ้นแชมป์ บอลถ้วยอีกหนึ่งรายการนะครับถือว่าลุ้นสี่แชมป์ไปเลยในปีนี้นะครับซึ่งนักเตะที่ว่าก็คือดิออนคูนะครับนักเตะทีมชาติมาเลเซียแต่คลาสยุโรปนะครับถือว่าบุรีรัมย์ได้ทั้งแชมป์ได้ทั้งเงินในครั้งนี้นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโชว์คลาสทั้งในและนอกสนามกับดีลสุดคุ้มนะครับของดิออนคูอีกครั้งหนึ่งนะครับดิออนคูดิออนคูแบ็กทีมชาติมาเลเซียย้ายมาร่วมทีมปราสาทสายฟ้าแบบฟรีๆในตอนนั้นนะครับแบบไม่มีค่าตัวแต่ล่าสุดกลับกลายเป็นดีลสุดปังนะครับเมื่อเซเรโซโอซาก้าทีมดังจากเจลีกนะครับลีกของญี่ปุ่นยื่นข้อเสนอซื้อไปร่วมทีมด้วยค่าตัวระดับ แปดถึงเก้า ล้านบาทตอนนี้ก็มีข่าวออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเซเรโซโอซาก้าปิดดีลไปที่เรียบร้อยนะครับดีออนคูจะได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกับเจริญศักดิ์วงกรนะครับแข้งทีมชาติไทยเราอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังค้าแข้งและจะทำการต่อสัญญากับเซเรโซโอซาก้าไปอีกนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของแข้งไทยอีกคนหนึ่งนะครับดีออนคูจากนักเตะไร้ค่าตัวนะครับกลายเป็นกำไรหลักล้านในเวลาไม่ถึงปีแถมในสนามดีออนคูก็ไม่ได้มาเล่นๆเพราะเขาคือหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของบุรีรัมย์ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทำให้บุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์นะครับทั้งในประเทศนอกประเทศได้นะครับแล้วก็กลายเป็นตัวหลักเป็นคีย์แมนเป็นซุปเปอร์ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทีมอีกคนหนึ่งนะครับ อาดิออนคูมีบทบาทสำคัญในการล่าทั้งสี่แชมป์อ่าสี่รายการของทีมนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ได้ยังได้ไปแค่สามรายการนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการก็ไม่น่าพลาดนะครับเพราะ จะทำการชิงแชมป์กับทีมลำพูนวอริเออร์นะครับก็ถือว่าไม่น่าจะเป็นงานหนักของบุรีรัมย์ไม่ควรชะล่าใจนะครับเพราะว่าลำพูนนะครับถือว่าไม่มีอะไรจะเสียมาบุกเต็มสูบอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่า เป็นการลุ้นแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ของทีมเหมือนกันนะครับทีนี้เรากลับมาดูนะครับว่าบุรีรัมย์ได้อะไรจากดีลนี้นะครับจากการที่ได้ดิออนคูมาเป็นฟรีๆนะครับได้ได้ขายให้กับเซเรโซโอซาก้านะครับอย่างแรกบุรีรัมย์ได้ผู้เล่นคุณภาพมาช่วยในการคว้าแชมป์แน่นอนดิออนคูนะครับเป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะครับสอง สร้างรายได้จากการขายเกือบสิบล้านนะครับถือว่าคุ้มมากได้มาแบบฟรีๆนะครับแต่ขายได้กำไรเกือบสิบล้านนะครับนี่คือว่าคุ้มจริงๆสามก็คือยกระดับมูลค่านักเตะและภาพลักษณ์ของสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถือว่าเป็นการทำการตลาดและยกระดับภาพลักษณ์ของสโมสรไทยนะครับถือว่า บุรีรัมย์ตอนนี้ก้าวข้าม ไทยลีกนะครับและก็ก้าวข้ามอาเซียนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในส่วนของฝั่งเซเรโซโอซาก้าเองก็หวังว่าดิออนคูจะเข้ามาเติมเต็มแนวรับให้กับทีมและเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในศึกเจลีกช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก็สำหรับแฟนบอลไทยนะครับนี่ก็อาจเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการบริหารทีมที่ผสมผสานทั้งฟุตบอลและธุรกิจได้อย่างลงตัวนะครับก็ดู บุรีรัมย์เป็นตัวอย่างนะครับและต้องยกเครดิตให้กับทีมบริหารบุรีรัมย์ ที่วางแผนมาดีจริงๆนะครับสำหรับดีลนี้ครับส่วนมิตรรักแฟนบอลนะครับคิดเห็นกันอย่างไรในดีลนี้นะครับคุ้มแค่ไหนและมองว่าอนาคตของดิออนคูกับเจลีกจะเป็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ในใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย